ฟังลวนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าการเจรจาอ,ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับและก็คือหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขหลังจากที่ทั้งไทยเราและก็ขเขมรนั้นหาวลือหลังจากที่ท้งไทยและก็ขเขมรนั้นเดินทางไปประชุมที่ประเทศมาเลเซียโดยมีประธานอาเซียนเนี่ยเป็นตัวกลางซึ่งล่าสุดครับผลการประชุมก็ออกมาแล้วนะครับกลายเป็นว่าต้องหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่เวลา24นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนของวันนี้อ,นนอันนี้เป็นเงื่อนไขข้อแรกนะครับแต่ว่าเงื่อนไขข้อที่2ก็คือจะมี การหารือในระดับ RBC หรือว่าแม่ทัพภาคที่2และก็ภูมิภาคทหารที่4และ5ของกัมพูชาในวันที่29ก้ากรกฎาคมนี้เวลา7นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นั่นเองส่วนเงื่อนไขข้อที่3ครับก็จะมีการประชุม GBC โดยจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมทั้งสองชาติในวันที่4สิงหาคมโดยกัมพูชานั้นเป็นเจ้าภาพโดยดังฟากฝากั่งมดเอเซียเองครับก็บอกว่าจะหารือกับชาติในอาเซียนในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมเป็นผู้สังเกตการในการเจรจาหยุดยิงครั้งนี้เพื่อที่จะให้เกิด สันติภาพมากที่สุดแต่ว่าการประกาศหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันเหมือนทําแม่งทําแม่งนะครับเพราะอาจจะเป็นการแปลได้ว่ายึดแค่ไหนได้อยู่แค่นั้นซึ่งถ้าเกิดาหากในเรามีการรุกคืบเข้าไปดีเดนของขเขมรแล้วเจรจาหยุดยิงเราอาจจะอยู่ตรงนั้นยาวเลยก็ได้หรือว่า,ขาเขมรถ้าเกิดว่าพวกเขายึดประสาทของเราได้เนี่ยเขาอาจจะหยุดยิงตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนี่แหละครับสิ่งที่ขเขมรโหงบุกเราหนักมากกับช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายของวันนี้และล่าสุดครับก็มีรายงานออกมาอีกเหมือนกันว่า ฝั่งของตาลเมนนั้นหิวข้าวจนตาลายก็เลยล่อฝ่ายเดียวกันตรงภูมเขือครับยิงปืนใหญ่ไปใส่พวกเดียวกันเนื่องจากเสริมกําลังมาเนี่ยเยอะมากเกินไปแล,แล้วไม่ได้มีการเจรจาสื่อสารกันแบบเป็นทางการนะครับฝ่ายหนึ่งก็รู้ฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้กลายเป็นว่าตั้งบิกัดยิงปืนใหญ่ใส่ทหารชาติตัวเองแต่ว่าในราวหกชั่วโมงนี้ของไทยเราถือว่าต้องรับศึกแบบหนักหนว่วงและก็ต้องประเด็จศึกให้ได้ก่อนการหยุดยิงจะมีผลโดยระหว่างการเจรจาเนี่ยทั้งเมนทั้งไทยเราก็ยังสู้รบกันหลายพื้นที่หลาย ยังสู้รบกันหลายพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเลยและขมเมนเก็เข้าตีพื้นที่ปราสาททั้งตาควายทั้งตาเมืองทมและก็ปราสาทต,ตาเมืองรวมไปถึงแนวรบเขาพระวิหารด้วยแน่นอนว่าการเจราจาออกมาแบบนี้เนี่ยมันเป็นผลดีต่อประชาชนพลเรือนมากๆและก็เป็นผลดีต่อทั้งสองชาติรวมถึงทหารแนวหน้าด้วยนะครับแต่มันก็เหมือนมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างนะการที่ขามนเขาบอกว่าจะหยุดยิงแต่ก็มีการเสริมกําลังมีการเสริมจรวดพลเอลศูนย์สามมาที่จังหวัดอุดรมีชยัยตรงข้า กับจังหวัดสุรินทร์และก็ศรีสะเกดเป็นชายแดนที่ทอดดาวตลอดแนวเลยนะครับและก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สําคัญมากซึ่งก็มีการอัปเดตจากกองทัพบกไทยเราเองครับกับความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนที่มีการรบตลอดทั้ง4แนว4จังหวัดทั้งอุบลศรีสะเกดบุรีรัมย์และก็จังหวัดสุรินทร์โดยล่าสุดครับ มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันว่าทหารไทยเราตรวจพบแล้วกับจรวด p s ศ0 3ของขมรซึ่งจอดในพื้นที่สนามบินสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยตามที่คาดไว้จริงๆเขามีการเคลื่อนย้ายมาเพื่อที่จะเอามาขู่เราหรือยังไงหรือว่าจะเอามายิงอันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบจุดประสงค์ของขมรนะครับแต่ที่แน่แนม่รัฐบาที่2เนี่ยก็ได้ออกมาแฉดานขมรว่ามีการวางทุ่นระเบิดเพิ่มใหม่ในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบที่คาดว่าฝ่ายไทยของเราเนี่ยจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อท,ที่จะวางกําลังและด่านของกัมพูชาเอง ก็ยิงพลาดไปใส่พวกเดียวกันที่ช่องอันม้าตรงผาโมอีแดงก็เพราะว่ามีการเติมกําลังเข้ามาหลายหน่วยจนเกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารโดยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2นะครับโดยเป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2ครับมีการระบุว่าฝ่ายกัมพูชาระดมยิง BM21 หลายแนวรบเลยโดยเฉพาะเนิน6.7 7ภูผีผาโมอีแดงพระวิหารและก็ภูมะเขือนอกจากนั้นเนี่ยยังพบความเคลื่อนไหวของระบบขีปนาวุธ พีล03ในบรินสนามบินสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งเราก็ล็อกเป้าจับพิกัดไว้ไปที่เรียบร้อยส่วนฝั่งของไทยเราในแนวรบชายแดนนะครับก็เรียกว่าตอบโต้ตามระดับภัยคุกคามอย่างเท่าเทียมขเขมรมยิงแบบไหนเรายิงแบบนั้นแต่ว่าเราเนี่ยมีการใช้อาวุธตอเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ช่องบกอาณาปราสาทต,ตาควายและก็ปราสาทต,ตาเมืองทมเรียกว่าเราเองก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับประดมทั้งโดนในการยน ระเบิดระดมทั้ง F16 กับ Gripen ในการเปิดแนวหน้าของการประทะถึงแม้ว่าเขมรเนี่ยจะระดมยิงมาก็ตามแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่สําคัญที่กองทัพบบกนั้นใส่ใจมากๆครับก็คือการเกิดภัยคุกคามทางไซเบอร์ซึ่งมีการพบว่ากลุ่มแฮกเกอร์ชาวกัมพูชาเนี่ยเจาะระบบของส่วนราชการต่างๆผ่าน C.O.R.S. และก็ N.C.D.C. ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นยุทธศ,ศาสตร์ที่สําคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดเขมรเขาแฮกได้จริงๆข้อมูลทุกอย่างที่มันสําคัญเนี่ยอาจจะหลุดไปถึงกองทัพของเขมรได้แล้ว ก็จะเอามาปรับแผนปรับรูปแบบการลบใส่ไทยเราแต่สิ่งที่มันแบบเจ็บใจที่สุดนะก็คือทหารไทยของเราครับมีการตรวจพบกัมพูชาเนี่ยวางทุนระเบิดในบริเวณแนวหน้าขณะที่ฝ่ายเรากําลังจะเข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อที่จะวางกําลังแล้วเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ทางกองทัพบกและเหตุการณ์รอบดึกของเมื่อคืนนี้นะครับทางกองทัพบกก็บอกว่ามีการประทะที่สําคัญเช่นเดียวกันนะในบริเวณที่ช่องอานมาภูผ,ผีแล้วก็ภูมะเขือประทะหนักมากนะครับฝ่ายไทยเราเนี่ย ยิงปืนคอตอบโตเขมรตลอดทั้งคืนเลยซึ่งก็มีการบาดเจ็บหลายรายเช่นเดียวกันทางกัมพูชาและก็ไทยส่วนในบื้นที่ปราสาทตามเมืองโทมครับฝ่ายกัมพูชายังคงมีความมุ่งมั่นในการยึดรักษาและก็พยายามเข้าควบคุมพื้นที่ซึ่งพบการรวมกําลังและก็เพิ่มเติมกําลังขึ้นมาจากพื้นที่ตอนในของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องจนสุดท้ายเนี่ยมีการดิงพลาดใส่ฝ่ายเดียวกันเกิดขึ้นในพื้นที่ช่องอานมา้าและก็ช่องผาโมอีแดงซึ่งเกิดจากการที่มีการติดต่อ สื่อสารกันไม่เป็นนะครับคือเอาเข้ามาหลายหน่วยมากเกินไปนะไม่ว่าจะเป็นทหารราบทหารอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ทําให้เกิดข้อผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารก็เลยรบกันเองครับส่งเป็นปุ๋ยกันเองแล้วการยิงเนี่ยไม่ใช่การยิงปืนธรรมดานะแต่ว่าเป็นการยิงปืนใหญ่ที่ฝ่ายกบ,บูชานั้นยิงใส่กันเองโอ้โหเรียกว่าฉลาดน้อยจริงจริง แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะประมาทไม่ได้นะครับการที่ขมรเ,เขาเสริมกําลังมาแบบนี้ดังที่มันเป็นวันเจรจานะแต่สุดท้ายก็ยังเสริมกําลังก็ยังเติมกําลังพลแบบไม่สนอะไรเลยทั้งสิ้นถึงแม้ว่าจะเจรจากันอยู่แล้วแล้วเขาก็น่าจะรู้แหละว่ามันต้องหยุดยิงอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากหยุดยิงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็ต้องตามกันต่อเช่นเดียวกันเพราะว่า แนวโน้มสถานการณ์ต่อไปเนี่ยทางกองทัพบ,บกครับออกมาเปิดเผยว่าฝ่ายกัมพูชามีแนวโน้มนะที่จะใช้อาวุธยิงระยะไกลในพื้นที่ทางลึกและก็คาดว่าอาจจะมีการประทะอย่างรุนแรงโดยเฉพาะพื้นที่ช่องอันมาภูผีภูมักเขือปราสาทต,ตาเมืองทมและก็ปราสาทต,ตาควายรวมทั้งต้องเฝ้าระวงังภัยไซเบอร์ด้วยนะครับและก็การแทรกซึมของสายลับกัมพูชานี่ก็เป็นสิ่งที่ทางฝั่งกองทัพบ,บกนั้นรายงานสถานการณ์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับแนวรบชายแดนของไทยเราก็มีรายงานตั้งแต่ เมื่อคืนนี้และก็วันนี้ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะถึงเที่ยงคืน หนักแน่ๆกับทหารไทยเรานะครับเราเนี่ยเป็นการรบแบบป้องกันและก็ตอบโตู้เราไม่ได้รุกคืบไปในพื้นที่ทหารเขมรแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องยึดจุดยุทธศาสตร์ที่สาคัญมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สูงเป็นเนินถ้าเกิดว่าเรายุดได้เนี่ยก็จะมีความได้เปรียบในพื้นที่นี้เพราะเขมรเนี่ยลักษณะภูมิประเทศเขาอยู่ต่ํากว่าไทยเราอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นช่องภูมะเขือเนินภูมะเขือเนี่ยอันที่เรายุดได้เนี่ยเราก็ได้เปรียบแบบชัดเจนเลย ฐานขมรนตั้งฐานกําลังอยู่ข้างล่างนะครับเราจะย่อนโดนไปเท่าไหร่เราจะโยนระเบิดไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ง่ายต่อการมองเห็นค่าศึกนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลแหละที่ฝั่งของขเขมรนไม่ยอมง่ายๆนะครับอย่างภูมเขือภูผ,ผีหรือว่าหลายตัวหลายภูหลายตัวหลายเนินเนี่ยเขาพยายามที่จะตีเอาเพื่อรักษาความได้เปรียบในยุทธการนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะไปรุกคืบในพื้นที่ดินแดนของขเขมรน,นะครับแต่ถ้าเกิดขเขมรน บุกตียึดป,ปราสาทตาควายของเราได้หรือว่าปราสาทตาเหมือนทมของเราได้ก่อนเที่ยงคืนแล้วก็มีการประกาศหยุดยิงขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเาเมนจะมีทหารประจําการที่ปราสาทเลยแล้วเชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดขเขมรยึดได้เนี่ยก็น่าจะประกาศชักนะในทันทีและตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวจากวงในออกมาแล้วกองกำลัง B HQ ของฮุนเซนเองเดินทางเข้าแนวปะทะแล้วด้วยในเขตชายแดนไทยเราซึ่งถามว่าไทยเราต้องทำยังไงผมคิดว่าไทยเราต้อง ควรรุกคืบเข้าไปให้สุดชายแดนเลยครับในวันที่1ต่อห้าหมื่นยังไงก็ต้องให้ได้ก่อนนี่คืนแล้วก็ตึงกําลังแบบหนานแน่นไว้มันก็จะเป็นการได้เปรียบของไทยเรามากจะเจราจากันยังไงก็ช่างที่แน่ๆเนี่ยเราต้องรักษาฐานที่มั่นของเราไว้นะครับไล่ขมินลงจากภูให้หมดคือในช่วงเนินของชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นเนินภูมกเขือเนินพระวิหารเนินปราสาทหลายปราสาทของเราเนี่ยขมิบบุกขึ้นมาหมดแล้วขึ้นมาหมดแล้วจริงๆปกติเนี่ยพื้นที่ของขมินมันต่ํา และพวกเขาพยายามจะขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาแนวชายแดนและก็สร้างความได้เปรียบกับทหารไทยเราโดยสิ่งที่ผมคิดว่ามันแทมแม่งกับช่วงต้นคลิปที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเพราะว่ามันเริ่มจะมีมูลเหตุหลายต่อหลายอย่างทั้งทหาร B HQ ของขมรนที่เข้าชายแดนรวมไปถึงประชาชนของลาวครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนย้ายกาลังพลพร้อมกับอาวุธของทหารลาวเนี่ย ไปยังฐานที่มั่นบริเวณชายแดนในแขวงจำปาสักตรงพื้นที่ช่องบุกซึ่งก็ไม่ได้อยู่ไกลมากเท่าไหร่นะครับและการเคลื่อนไหวนี้เนี่ยเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ลาวเองก็ยังเคลื่อนตึงกําลังรักษาพื้นที่ดีเดนของพวกเขาไว้เหมือนกันคือจะเจรจาหยุดยิงกันอยู่แล้วเนี่ยแต่ทําไมลาวถึงมีการเคลื่อนกําลังแบบนี้อันนี้ก็น่าคิดเช่นเดียวกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นขเขามรจะเล่นแง่หรือเปล่าจะเล่นไม่ซื่อหรือเปล่าไม่แน่นะครับพอผ่านเที่ยงคืนปับ๊บอาจจะมาบอกก็ได้ว่ i, ่่าาเเฮ้ยยยนีไไทรไมหุด ไทยเรายิงก่อนพอดูท่าทีแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่จบง่ายๆอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเราเองจะอยากให้จบก็ตามนะครับเพราะทั้งไทยเราและก็ประชาชนพลเรือนเนี่ยต่างก็อยู่กันแบบลําบากวันๆซึ่งนี่ก็คือการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องทางการทาหารไทยเดี๋ยวเรามาพูดถึงมาเดี๋ยวเรามาดูทางการทาหารของคเมือนกันบ้างนะครับมันทาแม่งจริงๆเพราะล่าสุด เวลา16านาฬกา45นาทีครับหรือว่าช่วเงเย็นของวันนี้โซเชียลกัมพูชาเองมีการประกาศด่วนตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปเนี่ยบอกว่าห้ามอย่างเด็ดขาดไม่ให้ถ่ายภาพทหารหรือว่ากิจกรรมใดๆขณะมีการเคลื่อนกำลังทหารถ้าเกิดฝา่าฝืนจะถูกจับกุมทันทีณนะจุดเกิดเหตุโอ้โหนี่ก็เป็นสิ่งที่ น่ากังวลสําหรับทหารใดองเรานะครับแต่ถามว่ากองทัพบ,บกพันที่2ของเราประเมินสถานการณ์ไว้แล้วไหมก็มีการประเมินสถานการณ์แล้วนะครับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดถ้าเกิดข่าเมร์เขาทำจริงๆก็คือการยิง PSL 03เข้ามาระยะในของไทยเราก็คือ1 2 0่งรถึงหนึกิโลเมตรอาจจะถูกบ้านเดือนของประชาชนแต่อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนี่เป็นเพียงการคาดการเท่านั้น สิ่งที่เขมเมนทำได้แบบร้ายแรงมากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ PSL03 ส่วนสิ่งอื่นเนี่ยก็น่าจะอยู่ในแนวปะทะชายแดนของไทยเราไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายรากล้อง BM21 หรือว่า IM70 ระยะการยิงเนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายต่อ ประชาชนพลเรือนของเรามากเท่าไรนะครับอยู่ที่ระยะ30กิโลเมตรถ้าเกิดว่าเป็น130กิโลเมตรเนี่ยอันนี้น่ากลัวและอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือกองกําลังพิทักษ์ฮุนเซนหรือว่า B HQ ครับมีอํานาจเหนือทหารของรัฐเลยนะถือว่าเป็นกองกําลังรับส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนที่แยกขาดจากกองประชาการทหารกัมพูชาและก็มีอาวุธทันสมัยครบมือจากจีนด้วยนะครับซึ่งก็ได้รับเงินซัพพอร์ตจากกลุ่มทุนจีนสีเทาที่ทาธุรกิจผิดกฎหมายในกัมพูชาแล้วไม่ได้ขึ้นตรงกับกองทัพแต่ว่าขึ้น ตรงกับฮุนเซนเพียงคนเดียวดูก็รู้แล้วนะครับว่าฝั่งของฮุนเซนเนี่ยกลัวเกี่ยวกับการยึดอานาจที่ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในอํานาจในกัมพูชามามากกว่า30ปีจะหน่วยไหนหน่วยอะไรเนี่ยก็มาเลยครับเดี๋ยวจัด F16 เดี๋ยวจัดกริปเพนเสิร์ฟไขใ่ให้แบบรัวๆเลยส่วนฝั่งของสื่อขาเมนเองนะครับก็มีรายงานสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนด้วยนะขาเมนเนี่ยเขาจะารายงานมากกว่าไทายเราแล้วรายงานแบบเรียลไทม์ด้วยเขาบอกว่า ในเวลา17นาฬิ50นาทีครับตอนนี้สมรภูมิการสู้รบทั้งหมดในจังหวัดอุดรมีชัยเริ่มที่จะมีความเงียบสงบลงแล้วไม่มีเสียงปืนอีกต่อไปแต่ว่ากองทัพของขカรนั้นยังเตรียมตัวที่จะโจมตีขั้นสูงสุดอยู่รวมไปถึงในหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังมีความเงียบแต่เป็นความเงียบที่น่ากลัวมาก เพราะเราไม่รู้เลยว่าขเมนจะหยุดยิงจริงไหมแล้วขเมนจะเริ่มใช้อาวุธหนักไหมหรือยังไงเนี่ยอันนี้ก็ยังต้องลุ้นกันต่อนะครับแต่ที่แน่ๆล่าสุดมีอัปเดตออกมาจากฝักฝั่งขเมนเองพวกเขาเนี่ยก็บอกว่าได้เสียนายพันตรีไปแล้ว โดยมีการไว้อะไรล่าสุดเลยครับกับพันตรีเอกอุดวน,นาอายุ55ปีสังกัดกองพันทหารราบที่21ของกัมพูชาภายใต้เขตบัญชาการทหารภูมิภาคที่เป็นปุ๋ยไปแล้วหลังจากปะทะไทยในพื้นที่ตาเหมือนทมเมื่อวานนี้เป็นการเสียบุคลากรที่ไม่ใช่พลทหารเลยนะครับเป็นระดับนายพันตรีเอกอีกขั้นเดียวเนี่ยก็จะขึ้นในพลแต่สุดท้ายพอมาปะทะกับไทยเราครับต้องปิดต้องจบชีวิตลงในสนามรบ เรียกว่าทหารไทยเราก็ปลิดชีพยศสูงได้อีกหนึ่งคนแต่ก็ไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอย่างฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่ได้นับเลยหรือไงกับการเสียชีวิตของชาวกัมพูชาในสนามรบที่มีการประทะกับไทยในครั้งนี้นะครับบอกว่ามีการเสียชีวิตเพียงแค่13คนเท่านั้น แต่เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็มีการส่งไป12คนแล้ววันนี้ก็มีการจัดงานให้กับพันตรีเอกอีก1คนรวมถึงนายพลอีก1คนโอ้โหมันเยอะมากซึ่งในวงนายเนี่ยก็มีการประมาณคร่าวๆนะครับสี่ถึงห้าร้อยคนไปแล้วหรือตีเป็นแบบโหด,หดๆแบบที่เรายังไม่พิสูจน์ทราบนะแต่ว่าเป็นความรู้สึกก็น่าจะประมาณเกือบ1,000รายและก่อนที่จะจบคลิปครับมีรายงานออกมาล่าสุดว่าณนะตอนนี้ปราสาทตาควายไทยเรายังยึดคืนไม่ได้ ส่วนปราสาทต,ตาเหมือนทมครับไทยเราเนี่ยกลับมายึดได้แต่ว่ายังไม่เบ็ดเสร็จร้อยเปอร์เซนต์ซึ่งกว่าจะถึงเที่ยงคืนเนี่ยคงมีการจัดชุดใหญ่กันอีกแน่ๆนี่ก็เป็นข้อมูลจากแนวหน้าที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่แปลกใจเลยที่ด่านกัมพูชาจะเติมกําลังจะเสริมกําลังครับพอพื้นที่ปราสาททั้งสองปราสาทนี้เนี่ยถือว่ายังช่วงชิงพื้นที่กันอยู่ไม่ได้มีใครได้เปรียบส่วนพื้นที่อื่นไทยเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากกว่าก็ยังไงรอเดทสถานการณ์ความคืบหน้ากันได้นะครับคืนนี้น เกี่ยวกับการประทแนวชายแดน ยังไงส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยเราทุกคนกันด้วยนะครับอีก6ชั่วโมงมาดูกันว่าจะจบแบบไหนกัมพูชาจะมีเลขมีเหลี่ยมไหมแล้วการเจรจาเนี่ยจะเป็นผลหรือเปล่าในวันพวกนี้เดี๋ยวเรามารอตามรออัปเดตกันได้เลยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้้ไปแลวครับบบ